จากช่วงจบด็อกเตอร์นะครับมาเป็นช่วง
ค่ะ
ที่เป็นอาจารย์แล้วครับนี้อาจจะคุย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเริ่มเส้นทางอาจารย์ตอนนั้นก็คือมันก็ต่อมาจากที่อาจารย์บรรจุตั้งแต่ตอนปีห้าศูนย์ใช่ไหมครับก็คือมันก็เหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ
เรียนก็สารภาพก็คือเป็นอาจารย์ต่อเนื่องมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็ หมายถึงยังไงคะพี่ต่าย
จบแล้วก็บรรจุครั้งแรกปีห้าศูนย์เนี่ยก่อนที่จะมาเรียน
ค่ะ
ตอนจบด็อกเตอร์แล้วก็ยังเป็นก็คือยังเป็นหน่วยงานเดิมไหมก็ยังหน่วยงานเดิมนะ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็กลับมา กลับมาก็คือสังกัดสาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์น่ะค่ะ
เดิม
ที่ ที่เดิมน่ะค่ะ ที่ ที่ไปเรียน
เดิม
เพราะว่าที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ดาวเลือก เมเจอร์ บริหารทรัพยากรมนุษย์ เพราะว่ากลับ กลับมาก็คือมัน มันจะได้ตรงกับสาขาที่ ที่เราสังกัดน่ะค่ะพี่ต่าย ค่ะ
แล้วเริ่มต้นกลับมาตอนเป็นด็อกเตอร์นี้กลับมาทำงานต้องปรับตัวอีกรอบไหมหรือว่ายังไงครับ
อืม ปรับค่ะ ก็ ก็ต้องปรับนะ เพราะว่ารูปแบบการทำงานเนาะ มัน อาจ อาจจะด้วยที่ อาจจะด้วยที่เรา เราใช้เวลาอยู่ อยู่ในมอก่อนไปนี่อยู่ อยู่แป๊บหนึ่งน่ะค่ะ ค่ะ เรา เราเป็นอาจารย์ เรา เราเข้าตอนปลายปี ห้าศูนย์ แล้วเราก็ทำงานสอนแป๊บ ๆ หรือว่าได้ช่วยทำกิจกรรมต่าง ๆ น่ะค่ะ ของในคณะอยู่ อยู่นิดหนึ่ง แต่พอเรากลับมาปุ๊บน่ะค่ะ เออ เราก็อาจจะมีรับอาจารย์ใหม่ เราก็จะเจอเพื่อนใหม่ ผู้บริหารก็ ก็เปลี่ยนท่านไปอะไรไปน่ะค่ะ เนาะ เรา คือวัฒนธรรมองค์การน่ะ มัน มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยอะค่ะ ตาม ตามผู้บริหารบ้าง ตามคน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ ที่อยู่ในองค์การที่ ที่มีทั้งคนเก่า คนใหม่ ข้าราชการ พนักงานมหาลัยอะค่ะ ค่ะ เรา เราก็มีการปรับตัวทั้งเข้ากับในส่วนของเพื่อนร่วมงานน่ะค่ะว่า โอเคนะ เอ่อ ในการทำงานเนาะ มันไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียว แต่มันมีกิจกรรมที่เราจะต้องทำร่วมกันน่ะค่ะ ตรงนี้ก็มีการวางแผนน่ะค่ะว่า เออ กิจกรรมนี้ในเทอมนี้อะค่ะ เรา ใน ในปีงบประมาณนี้ดีกว่าเนาะ เออ ว่าเราจะต้องทำ เอ่อ กิจกรรมอะไรบ้างน่ะค่ะ แล้วก็เขียนโครงการตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ดูแลในเรื่องของส่วนของนักศึกษาน่ะค่ะ ซึ่งนักศึกษาเนาะ ก็พยายามกระตุ้นให้เด็ก ๆ น่ะค่ะ มาทำกิจกรรมกับเราเนาะ เขา เขาจะได้ไม่เรียนอย่างเดียว แต่รู้จักการทำกิจกรรม การใช้ชีวิตน่ะค่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นการพัฒนา soft skill ผ่านการทำกิจกรรมของเด็ก ๆ ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็น ได้ ได้รับบทบาทของการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา การเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานี่เนาะ คือเด็กไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คิดอะไรไม่ออก อะไรไม่ออกนี่ เขามองหาใครไม่ได้แล้ว เขาจะมาหาเรา อา ซึ่งเราก็ เราก็มือ ใหม่อยู่ เอา เอา เอาว่าจริง ๆ เหอะ เออ บางอย่าง บางอย่างนี่จะมาปรึกษาเรื่องลงทะเบียน อาจารย์ดาวเอายังไงดีคะ เรื่องลงทะเบียนตรงนี้ อย่างงั้นอย่างงี้ หนูจะ อ่า จะ drop จะอะไรยังไง หนูจะยังไงค่ะ อ่า ถ้า ถ้าจะ drop เราก็ต้องบอกเด็กนักศึกษาว่า เฮ้ย จะ จะ drop ทำไม ทำไมสาเหตุที่เราจะ drop เพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องถามเหตุผลก่อน ถ้าเหตุผลฟังไม่ขึ้นก็โน้มน้าว เฮ้ย เรียนต่อไม่ดีกว่าเหรอ เออ อย่าพึ่งเลยค่ะ ค่ะ หรือว่า อ่า ในเรื่องของบางอย่างถ้าเราไม่รู้ อ่า เราก็ต้องบอกว่า เฮ้ย หนู ตรงนี้นะ หนูถามทะเบียนนะ เบอร์โทรเบอร์นี้ค่ะ หนูกดเบอร์ เบอร์โทรของมหาลัย ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ค่ะ เนาะ แล้วก็กดศูนย์ติดต่อโอเปอเรเตอร์แล้วหนูบอกว่าติดต่อฝ่ายทะเบียนค่ะ หรือถ้าหนูจะให้เร็วหนูเข้าไปที่ฝ่ายทะเบียนเลยลูก เออ แล้วไปคุยถามพี่เขาเลยในรายละเอียดค่ะ หรือบางทีมีนักศึกษาที่ป่วยไม่สบายอะค่ะ ผู้ปกครองอยากจะให้ drop แต่ว่าผู้ปกครองไม่สะดวกมา เราก็ต้องเป็นคนรับเรื่องตรงนี้น่ะค่ะ ไปจัดการให้นักศึกษา โอนเงินให้ก่อน แล้วผู้ปกครองโอนเงินมาให้เราอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ครบถ้วนกระบวนความเลยค่ะ
นี่
ในการดูแลเด็กค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรานะช่วงจบมาใหม่
ค่ะ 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 ดู ดูแล ดูแลทุกระดับประทับ ใจ ค่ะ เอาอย่างงี้เลยค่ะ อือฮึ
ๆในที่ปรึกษามีนักศึกษาในที่ปรึกษาเยอะไหมครับกี่คนครับเยอะไหม ต้องดูแล
เอ่อ ตอน ตอนนี้เนาะ ดาวสังกัดอยู่สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศน่ะค่ะ ก็ ก็คือจะรับปีละห้อง ห้องละ ห้าสิบ คนค่ะ แต่ แต่ว่ามา มาจริงก็ ก็ยังไม่ครบ เนื่องจากว่าเป็นสาขาที่เปิดใหม่แล้วอาจจะ อาจจะไม่ค่อยบูมใน ใน ในแถบ ในแถบอีสานเท่าไรเนาะ ค่ะ ธุรกิจระหว่างประเทศเนาะ มัน มันน่าที่จะแบบว่า เออ ในกรุงเทพ อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ก็จะได้นักศึกษาอะค่ะ จะเป็นนักศึกษากัมพูชา เนื่องจากอุบล
ติดกัน
ยุทธศาสตร์ดี เราติดกัมพูชาติดลาว อา เราจะได้นักศึกษากัมพูชามา อ่า รุ่นละประมาณ สิบ สิบ กว่าคนค่ะ บวกกับนักศึกษาไทยอีกน่ะค่ะ ก็จะได้ ตกแล้วอย่างของนักศึกษาที่ดาวเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเข้ามาก็จะ สี่สิบหก คน อา แล้วก็พอเรียนไปก็จะมีแบบว่า หายไปบ้างด้วยตัวที่เด็กอันนี้อยู่ ตอนนี้ก็ทั้งห้องเหลืออยู่ สี่สิบ คนค่ะ แต่ สี่สิบ คนก็มีอยู่คนหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็น ปวส แล้วมาต่อ อ่า มา มา มาต่อเขา เขาก็จะจบเร็วค่ะ เขาก็จะจบเทอมนี้อยู่คนหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็กับเด็ก ๆ น่ารักค่ะ เด็ก ๆ ชอบแซวจิกกัดอาจารย์มากเลยค่ะที่นี่ <chuckles> ค่ะ
ตอนแล้วตอนที่มาเป็นอาจารย์นี้ มันงานของอาจารย์ก็มีหน้าหลายหน้าใช่ไหมครับมีทั้งสอนก็มีทั้งวิจัย
อืม ค่ะใช่
ตี
ๆ ค่ะ
ความกดดันไหมตัว เค พี ไอ ตัวนี้มันกดดันไหม
อา ถ้า ถ้าถามถึงเนาะ
การ ทำผลงานด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะก็ก็อันนี้อันนี้จะเป็นเงื่อนไขของแต่ละมหาลัยเนาะที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะบางมหาลัยก็อาจจะเข้มข้นอ่าในในส่วนนี้แต่ของในส่วนของราชภัฏอุบลนี่จะมีความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขค่ะก็คือว่าอ่าการการทำตำแหน่งทางวิชาการอาจจะไม่ต้องกำหนดว่าเอ้ยสองปีผศนะห้าปีรศนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้คือแล้วแต่จิตศรัทธาของเราค่ะ เอ่อว่าว่าเราจะจะทำไหมแต่ว่าการตอบโจทย์ประกันคุณภาพการศึกษาค่ะเอ่อตรงนี้มันก็จะมีเกณฑ์ที่บังคับแหละในแง่ของการที่จะให้คะแนนเนาะเป็นสิ่งที่วัดคุณภาพการศึกษาที่ที่ทำอะค่ะก็จะมีเรื่องของการเอาวุฒิการศึกษาของอาจารย์นะคะมาใช้ในการประเมินให้คะแนนด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของการพัฒนาอาจารย์ในการได้ตำแหน่งทางวิชาการส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นแต้มของการตีพิมพ์นะคะผลงานวิจัยอะค่ะของอาจารย์เอามาใช้ประกอบการพิจารณาด้วยอันอันนี้ทำให้อาจารย์นะคะจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะสอนอย่างเดียวนะเออฉันจะพาเด็กทำกิจกรรมอย่างเดียวนะมันมันก็มันมันก็ไม่ครบถ้วนทุกมิติของการที่จะถูกวัดและประเมินผลแล้วอะค่ะดังนั้นอาจารย์ต้องสละเวลาส่วนหนึ่งค่ะในการที่จะทำวิจัยด้วยซึ่งการทำวิจัยอะมันมีข้อดีนะคือพอเราทำวิจัยเสร็จน่ะไอ้สิ่งที่เราทำวิจัยอะ เราสายไหนเราทำวิจัยศาสตร์ทางนั้นเราเอามันน่ะมาใส่ในตำราในเอกสารนะคะในการสอนของเราและเอาเอกสารน่ะตำราตรงนี้มาใช้ในการสอนนักศึกษา เออค่ะตรงตรงนี้นะคะคือคือมันดีนะมันจะเป็นความรู้ที่สดใหม่แล้วอาจารย์ผู้เป็นตัวทำวิจัยอ่ะถ่ายทอดจากจากตัวคนที่ทำเลยอะค่ะเออตรงนี้ค่ะนักศึกษานักศึกษาจะได้เยอะนะแล้วก็อาจอาจจะด้วยความที่เราเราได้ช่วยดูแลหลักสูตรปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตด้วยอะค่ะของของคณะมนุษย์นะคะของของมหาลัยราชภัฏอุบลนะคะค่ะตรงตรงนี้ตรงนี้ก็ก็เลยทำให้การการเป็น advisor หรือว่าเป็น co-ad นะคะในในงานวิจัยตรงตรงนี้นะคะของนักศึกษาด้วยทำให้เราทำให้เราเหมือนกับ จะว่ายังไงดีล่ะมันมันมีงานตีพิมพ์นะคะร่วมกับนักศึกษาไปในตัวด้วยอะค่ะต่ายค่ะ
ก็คือพัฒนาตัวเองตลอดคล้ายๆงั้น
อ่าค่ะใช่ใช่ใช่ ค่ะแต่แต่ส่วนใหญ่ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ดาวใช้เวลาทำพศนานไหมครับกี่ปีครับตอนนั้นหลังจาก
อ่าทำค่ะการทำผอสอเนาะก็หลังจากดาวเรียนจบปีอ่าต้นปีห้าเจ็ดเนาะดาวขอผอดาวได้ผอสอตอนปี
ห้าเจ็ด
เดี๋ยวนะ นับนิ้วก่อน ปี ห้าเก้า ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง สอง ปีนิดๆค่ะ ค่ะ
เร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วจากพศไปรศนี้อันนี้ตั้งเป้าไหมหรือว่ามันเป็นเป็นเรื่องของ ผลงานมันได้พอดี
อ๋อ ของ ของรศใช่ไหมคะ รศ
ครับ
ก็พอดีว่าได้สอนวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์พอดีเลยอะค่ะ มันก็เลยแบบเขียน เขียน เขียนตำรา มัน มันได้ใช้สอนนักศึกษาอยู่แล้ว เออ เราก็ เอ้า อย่างนั้นทำไมไม่ยิงปืนนัดเดียว เอ้ย ได้นกสองตัว เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร ยิงนกนัดเดียวได้ปืนสองกระบอกเลย อ่า ค่ะ ดูมีมูลค่าค่ะ ก็คือว่าเราก็เขียน เขียน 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 เขียนไปด้วย แล้วก็แบบ การ ด้วยความที่เป็นวิชาที่สอนในปอโทค่ะ มันก็จะมีนักศึกษาที่เขาแบบทำงานแล้วอะค่ะ เราก็ได้เห็นวิธีการบริหารคนในหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่นักศึกษานะคะ แชร์ถกประเด็นไอเดียนะคะ เราก็จับมาเป็นส่วนหนึ่งในการเขียนตำราด้วยค่ะ มัน มันทั้งเป็นการตกผลึกทั้งจาก อ่า การค้นคว้าข้อมูลของเราเองด้วยส่วนหนึ่ง จากที่เราเคยเรียนมาแล้วเรามีความรู้แบบก้นกุฏิมาแล้ว อ่า แล้วเราก็ค้นคว้าเพิ่ม เพราะว่าคือการบริหารทรัพย์เนาะ มันก็จะมีลูกเล่นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องของการอาจจะใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนาะ เรื่องของคนมันก็เปลี่ยนไปตามเจนตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อ วิธีการบริหารก็ ก็คือมี concept มาแล้วจากที่เรียนปอเอกค่ะ แล้วก็ ค้นคว้าเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ critique กับนักศึกษาในห้องเรียนนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำงานวิจัย support เสิร์ฟตำราเราค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะ ก็ ก็ตรงนี้ก็ทำให้เราเขียน เขียนตำราได้ ได้เสร็จ อ่า ค่ะ แล้วก็
เวลานาน เล่มนี้
ทำวิจัยประกบเข้าไปด้วยค่ะ
ตำราการบริหารทรัพยากรมนุษย์ใช่ไหมครับ ใช้เวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นานไหมครับเล่มนี้ที่
ค่ะ
ที่อาจารย์ที่ผลงานรอสอนใช้ตำราเล่มนี้ใช้เวลาเขียนนานไหมครับ
อ่า ใช้เวลาเขียนตำราประมาณ สอง ปีค่ะ ก็ก็ใช้เวลานะพี่
สะสม
พี่ต่าย คือด้วยความที่ อ๋อ จริงๆเนาะ เราทั้งสอนเนาะ แล้วก็เราก็มีกิจกรรมต่างๆของมหาลัยเยอะแยะ ด้วยความที่เป็นมหาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ก็ ก็จะมีแบบกิจกรรมอะไรที่แบบว่าทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่มหาลัยอะไรต่างๆค่ะ
ที่
ก็ใช้วิธีการว่าเจียดเวลานะคะ แล้วก็สิ่ง สิ่งที่ทำให้ อ่า เรา เราเขียนได้เสร็จ อาจจะด้วยความที่หลักๆเลยคือเดาว่ามองว่าเป็นเรื่องของการสอน แล้วอีกส่วนหนึ่งคือ เราชอบเขียน <chuckles> เออ เรา เราชอบเขียนด้วยส่วนหนึ่งค่ะ สมัย สมัยเด็กๆเรียน เรียนประถมอะค่ะ ตอน ตอนเรียนชั้นประถมอะ คือ <chuckles> ครู ครูเอา ครูเอาดาวไปประกวดเขียนเรียงความ อาจจะตอแหลเก่ง เออ ค่ะ คือ คือเป็นคนชอบเขียนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ มีอะไรก็ชอบเขียนดูอย่างพูดสิ พูดเยอะอะ พูดมากอะ เออ เออ ก็เอาที่พูดพูดนั่นแหละ นึกๆอยู่รันๆนี่แหละ เอามาเขียนเขียนเขียนค่ะ ค่ะ อืม ก็ ก็ใช้เวลา สอง ปีค่ะ ใน ในการเขียนตำราค่ะ แล้วก็วิจัยก็ ทั้งหมดที่ใช้ส่งไปสามชิ้นค่ะก็มีตีพิมพ์อินเตอร์หนึ่งชิ้นนะคะในฐาน Scopus แล้วก็มีใน ที ซี ไอ ฐานหนึ่งอีกสองชิ้นค่ะในการขอรสค่ะ ค่ะก็ก็มันมันมันประกบควบคู่กันไปพอดีอะค่ะก็ก็เลยได้จังหวะแล้วคราวนี้ มันมันคล้ายๆกับว่ามันมันจะมีการเปลี่ยนเกณฑ์ด้วยของของการขอตำแหน่งทางวิชาการนะคะแล้วก็ข่าวลือก็มาว่ามันยากนะนั้นนี้นู้นนะดาวก็เลยเฮ้ยเอาเถอะอย่างนั้นก็บืนส่งมันเลยมันจบจบไปเถอะค่ะประมาณนี้
ก็ เป็นรอยของอาจารย์ดาวเป็นรอยต่อพอดีใช่ป่ะในการเปลี่ยนเกณฑ์ให้
ไม่ก็
ขึ้นใช่ป่ะ
ค่ะคือข่าวลือมันมาพี่พี่ต่ายข่าวลือแบบมามามาไอเราก็ตกใจตื่นตระหนกก็อาอย่างนั้นรีบทำค่ะรีบทำแล้วก็รีบส่งดีกว่าปรากฏว่าส่งไปแล้วนะคะกว่าจะกว่าจะมาใช้เกณฑ์ใหม่จริงๆน่ะปีหกห้า
ตก อ๋อ
หกห้าหรือเออเออประมาณปีหกห้าค่ะแล้วก็แบบว่าโอ้โห อุตส่าห์เร่งทำ <chuckles> ค่ะ
ก็ดีนะเราจะได้มีตำแหน่งเร็วขึ้นไง
ค่ะ ค่ะก็ก็ดีค่ะก็
การ ปีครับ
ค่ะค่ะก็ก็ถือถือว่าถือว่าการการที่เราโดนข่าวลือนะคะก็ทำให้เราโชคดีไปค่ะก็เลยทำให้แบบว่าเออเราเราเราได้ตรงนี้เร็วขึ้นแล้วพอเราทำงานตรงนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็เอาเวลาตรงนี้ค่ะมามาพักผ่อนรีแลกซ์รีแลกซ์ตัวเราเองแต่ว่าแต่ว่าก็ ก็ก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองหรอกค่ะยังไงการเป็นอาจารย์ก็อย่างน้อยก็ต้องทำวิจัยแหละเพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้นะคะมาถ่ายทอดให้นักศึกษามาคุยกันในชั้นเรียนด้วยแล้วก็มีการเผยแพร่บทความเพื่อที่ว่า อาจจะมีคนที่เขาเกิดเขาเรียกเกิดแรงบันดาลใจหรือจุดประกายไฟจากงานของเราเอาไปใช้ต่อยอดไงคะมันก็ที่น่าจะเป็นการสร้างสรรค์ในในเชิงความรู้มักที่มันแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะค่ะ
ตอนนั้นอาจารย์ได้รอสอปีไหนนะที่บอกยื่นปีห้าเก้าเนี่ย
อืม
ได้ปีไหนนะ
อ๋อขอสอปีห้าเก้าแล้วก็รอสอเราเราได้ถ้าเอาเอาเป็นเอาเป็นกว่ากว่ามันจะมาประกาศเนาะในจังหวะที่รอเป็นกลางปีหกห้าแต่ว่าได้จริงๆคือกุมภาพันธ์หกสี่ค่ะก็คือนับนับไปตั้งแต่ที่เราส่งวันที่เราส่งค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับต่างกับจบด็อกเตอร์ไหมครับกับรอสอได้รอสอนี่ความรู้สึก
อ๋อ
ภูมิใจ
มัน <chuckles> จะว่ายังไงดีล่ะ เอาเอาเป็นว่า
แบบ
เอาเป็นว่าถ้าถามถึงว่าได้ได้รอสอแล้วดีไหมก็ก็ดีใจละค่ะเพราะว่าคือ มันก็ได้เงินประจำตำแหน่งขึ้นเนาะเออในส่วนหนึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเรื่องเงินมันเป็นปัจจัยพื้นฐานของของชีวิตมนุษย์และเป็นตัวล่ออยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรามองว่า คนในครอบครัวอะ พ่อแม่ดาวอะ
ภูมิใจ
เขา เหมือนเขา เขาภูมิใจนะ เหมือนกับเขา เขาดีใจมากกว่าเราอีกไหม เรานี่แบบว่า โอ้ ได้ตังค่าขนมเพิ่มแล้ว <chuckles> เออ เรา เรามองอย่างงี้เนาะ เออ เราทำไปเราได้ตังค์ แต่พ่อแม่คือเขาภูมิใจอะ บางทีแบบแม่ก็อาจจะแบบว่ามีการโม้หน่อย อา เจอใครก็อาจจะโม้เรื่องลูกนิดหนึ่ง เนี่ยลูกได้นั้นนี้แล้ว ก็บอกแม่ แม่พอ เบา ๆ หน่อย เออ ค่ะ ค่ะ ก็ผู้ใหญ่เขา ผู้ใหญ่เขาภูมิใจค่ะ ก็ ก็ปล่อยเขาไปเนาะ เออ ความสุขเขาอะค่ะ แต่ แต่ตัวเราอะ อืม การที่จะได้ตำแหน่งทางวิชาการ หรือไม่ได้ตำแหน่งวิชาการ หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เรา เราก็มีคุณค่าในตัวของเราเอง ไม่ว่าอาจจะทำงานดี แต่อาจจะไม่อยากขอก็ได้ ก็อาจจะมีคนประเภทนี้อยู่ อา ค่ะ ก็ ก็ให้ ให้ดูที่คุณค่าของงาน หรือบางครั้งการขอตำแหน่งทางวิชาการไป อาจจะ อาจจะโชคร้ายไหม ผู้ทรงก็มีหลายแบบไหม เหมือนอย่างอาจารย์ตัดเกรดเราเนาะ เซกนี้ อาจารย์ท่านนี้ก็ อา ระดับหนึ่ง อาจารย์อีกท่านก็ระดับหนึ่งค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องของแบบความมีโชคอะค่ะ ก็ ก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ ค่ะ มันมัน
จังหวะ
มันเหมือนกับว่าความพยายามส่วนหนึ่ง แล้วเราอาจจะ อาจจะเป็นความมีโชคตรงที่ผู้ทรงท่านอาจจะอ่านงานเราแล้วท่านเมตตาด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ก็ ก็เลยทำให้สำเร็จตรงนี้ค่ะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ไม่รู้ผู้ทรงเป็นใครหรอก แต่ก็ขอบคุณนะคะ <chuckles> เผื่อ เผื่อผู้ทรงเห็นตรงนี้ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เอาแต่ก็บลายใช่ไหมมันไม่รู้ว่าใครเป็นคนตรวจงานเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ การ การเขียน การ การส่งขอตำแหน่งทางวิชาการ คือ ผู้ทรงอาจจะรู้จักเรามั้ง แต่ว่าเรา เราจะไม่รู้ผู้ทรง เพราะผู้ทรงเขาเห็นปกตำรา เห็น เห็นใน ในหน้างานวิจัย เขา เขาก็รู้เราแล้วล่ะ แต่ แต่เราไม่รู้เขาไงคะพี่ต่ายค่ะ อืม ก็ ก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทาง กพว ของมหาลัยอะค่ะ ของ ของมหาลัยน่ะค่ะ ทางคณะกรรมการน่ะค่ะ เพื่อน เพื่อนจะเซต เซตใครให้เป็นคนอ่านงานเรา ซึ่งการอ่านงานใน ในระดับ ผศ. ค่ะ ก็ ก็จะเป็น ถ้า ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ ก็จะเป็นระดับรองศาสตราจารย์ขึ้นไปค่ะ แต่ แต่ถ้าการอ่านงานของ อ่า รองศาสตราจารย์ ขอ ขอรศอะค่ะ ก็จะเป็น อ่า ศาสตราจารย์ขึ้นไป สอง คน แต่ แต่ว่าจะเป็นรองศาสตราจารย์ปนมาได้อยู่ หนึ่ง คนน่ะค่ะ หรือไม่ก็เอาให้ชัวร์ก็เป็นศาสตราจารย์ทั้งหมด สาม คนเลย ประมาณเนี้ยค่ะ พี่ พี่ต่าย คือ คือจะต้องมีคุณสมบัติว่าเหมือนกับเขา เขามีคุณสมบัติอยู่ เรา เราไม่แม่นตรงนี้อะค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่เราไม่รู้ว่าใครอ่านงานเรานะแต่ก็ยกมือไหว้แล้วกัน
เออ ก็ยกมือไหว้ค่ะ ถ้าเห็นก็ขอบคุณนะคะที่ให้หนูค่ะ หนูดีใจมากเลย <chuckles> ค่ะ <chuckles> <chuckles>
หนังสืออาจารย์หาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับมีมีโชว์ไหมเผื่อเผื่อมีใครอ่าน
อ๋อ โอเค หนังสือนะคะ อ่ะ ขายของ <chuckles> หนังสือ อ่ะ เดี๋ยวเอาใกล้ๆ เห็นไหม ค่ะ
โอเค
ค่ะ เป็นการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ ค่ะ เล่มนี้ก็
บ้าง
ขายอยู่ที่ศูนย์หนังสือจุฬาค่ะ อ่า ค่ะ ก็เข้าไปแวะชมได้นะคะ ความยาวทั้งหมดค่ะ สี่ร้อยยี่สิบแปด
ครับ
หน้าค่ะ ค่ะ ก็ ก็คือว่า ตรงนี้นะคะ คือถ้าใครอยากจะเอาไปดูเป็นแนวทางนะคะ ในการเขียนงาน หรือว่าใช้ในการที่ขอ เขาเรียกว่าขอตำแหน่งทางวิชาการเนาะ เขียนงานขอตำแหน่งทางวิชาการ หรือว่าใช้สอนนักศึกษาก็ได้ เรา เรา เราดีใจและเราภูมิใจอย่างหนึ่งนะ มีอาจารย์อยู่ที่มอไหนนะ เราจำไม่ได้แล้วอะ ของราชภัฏที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ เพื่อนอีเมลมา แล้วเพื่อนก็บอกว่าขอ PowerPoint อาจารย์หน่อย ใช้ ใช้หนังสือ ใช้หนังสืออาจารย์สอนนักศึกษา <chuckles> ค่ะ
ใช่
เรา เราก็ส่ง ก็ส่ง PowerPoint ไป ไป ไปให้ค่ะ ให้ ให้เพื่อนใช้สอนนักศึกษา แต่ แต่เราดีใจอย่างหนึ่งว่า เรามีคนใช้งานของเราอะ เอาไปใช้สอนนักศึกษาด้วยนะ ค่ะ มัน มันเป็นความภูมิใจอะ ที่แบบว่าผลงานเราได้ ได้เผยแพร่ แล้วก็มีคนเห็น เห็นคุณค่าของมัน แล้วก็เอามันไปใช้สอน เอาไปใช้ต่อยอดต่อ ตรงนี้ก็เราคิดว่ามัน มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นวิทยธรรมทานไหมคะ เออ ค่ะ คือ คือใน ในแง่ของการที่ การที่ให้ความรู้อะค่ะ โดยที่เขาไม่ได้รู้จักเรา อ่า แต่ว่าเขาอ่านงานของเราแล้วเขาก็ได้อะไรที่แบบดีๆ จาก จากเราไปอะค่ะ ตรง ตรงนี้มัน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าชื่นใจนะ แล้วบางทีนี่เราก็เข้าไปเปิดดู อ่า ยอดขายอะค่ะ ว่า เอ้ย ยอดขายหนังสือเราเป็นยังไงมั่ง แล้วก็แบบว่า เออ เห็นมีคนซื้อไปนะ เออ จำนวนยอดที่ขายออนไลน์เนาะ มันเข้าเช็คได้อะค่ะ เออ ของศูนย์หนังสืออะค่ะ เราก็แบบว่า โอ้ ดีใจอะ อ่า แล้วก็มีศูนย์หนังสือจุฬานะคะ แล้วก็ศูนย์หนังสือที่ธรรมศาสตร์ค่ะ ค่ะ ที่วางขายอยู่ค่ะ
ที่
ค่ะ
ครับช่วงท้ายอาจารย์วางแผนต่อไปยังไงครับจะเขียนอีกเขียนต่อใช่ไหมครับเห็นมีแผนว่าจะเขียนต่อใช่ไหมครับ
อ่า
เล่มไหน
ก็ ก็คิดว่านะคะ คือตอนนี้ไม่ ไม่กล้ารับปาก ไม่กล้าอะไรกับทุกคนเนาะ มันเป็นแพลนแบบยาวๆเลยนะคะ คือเราเราก็ยังทำงานอยู่ใน
ต่อเลย
field นี้ อยู่ในวงการนี้นะคะ ถ้าบอกว่าจะไม่เขียนเลยนี่ คุณจะเอาเวลาไปทำอะไรเนาะ จะไม่เขียนเลย คุณต้องสอนหนังสือนักศึกษาไหม คุณก็ต้องเขียนอยู่แล้วล่ะ ถ้าบอกว่าจะไม่ทำวิจัยเลย มันจะเป็นไปได้หรอ เพราะว่าเขาก็มี เค พี ไอ ต่างๆ บังคับให้เราต้องทำแล้ว แล้วทำไมเรา เราไม่ทำ แล้วก็ลองขอ สักครั้งหนึ่งล่ะในชีวิตของเรา ได้ก็ดีไม่ได้ก็ถือว่าได้ลองอะค่ะ คือแบบว่าขอแค่ได้ลองเถอะ คือดาวนิสัยเราเป็นอย่างนี้ คือถ้าดาวได้ส่งงานไปแล้ว เออส่งมันไปก็ช่างแม่งมันละ เออ แล้วแต่ผู้ส่งเพื่อนจะจัดจัดการและ เออ ผลเป็นยังไงก็ถือว่าเราส่งแล้ว เราจะไม่คิดถึงมันละ เออ เราจะไปหาทำอย่างอื่นที่รีแลกซ์มีความสุขของเราไปค่ะ ตรง ตรงนี้ค่ะ แต่ แต่ว่าถามว่าทำไหมก็ตอนนี้ด้วย ด้วยวัยขนาดนี้เรา เราว่าเรายังมีแรงอยู่นะ เออ มัน มันก็น่าทำนะ แล้วก็น่าสนุกสำหรับเรา
เริ่มต่อไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ การทำวิจัยก็สนุกค่ะ ยัง ยังอยากเผือกเรื่องชาวบ้านไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ เก็บข้อมูลค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ อืม
ครับแล้วเป้าหมายในอาชีพอาจารย์แผนไว้ยังไงไหม
เป้าหมายในวิชาชีพอาจารย์เหรอก็คงจะ
ครับ
อ่า รับผิดชอบในเรื่องของอะไรล่ะ การสอนมั้งคะ คือการสอนก็คงต้องมีการพัฒนานะคะ อ่า ในสิ่งที่เราสอนนะคะ เทอมนี้เราวางแผนเราเขียนวิ อ่า ในสิ่งที่เราสอนเนาะ เราสอนเท่านี้ แต่ว่าเทอมต่อไปเราก็จะมีความรู้ใหม่ๆที่อัปเดตเอามาใส่อะค่ะ เอ่อ เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะหารูปแบบการสอนเทคนิคการสอนใหม่ๆมาใช้กับนักศึกษานะคะ ให้ห้องเรียนสนุกมากขึ้นค่ะ อาจจะเน้นให้นักศึกษาได้ ได้มีส่วนร่วมในการเรียนกับเรามากขึ้น ทั้งในการนำเสนองาน ในการคิดการวิเคราะห์ พยายามเชียร์ให้ ให้เด็กๆกล้าที่จะแสดงออก กล้าพูดอะไรมากขึ้นค่ะ แล้วก็เน้นในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ การอาจจะมีการตัดต่อคลิปอะค่ะ อ่า ถ้า ถ้าดูใน Facebook ของดาวจะ จะเห็นว่าเราจะให้งานนักศึกษาค่ะ ทำคลิปวิดีโอลง YouTube อะค่ะ เอ่อ ตรงนี้นะคะ ใน ในเนื้อหารายวิชาที่ ที่เราสอนด้วยอะค่ะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้นี่แหละ พอเราเห็นงานเด็ก เฮ้ย เราภูมิใจนะ เด็กทำได้ดีกว่าที่เราคาดไว้เยอะค่ะ เออ แล้วเด็กตัดต่อคลิปแบบว่าเก่งมากค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ก็
ไม่มี
ใช่ๆ มัน มันจะเป็นประโยชน์กับการทำงานในอนาคต เผื่อเขาได้ไปทำงานแล้วเขาต้องนำเสนอตัดต่อคลิปสำคัญนะคะ ใน ในยุคปัจจุบันนี้เรื่องของการนำเสนองานค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมอง
วิจัยทำ
มองถึงวิชาการต้องต่อไปไหมครับมองถึงสอไหมยัง
อ่า มองถึงสอไหม ก็ จริงๆแล้ว เอ่อ จะว่ายังไงดีล่ะ ได้รอสอนี่ก็ ก็ถือว่า
ยอดแล้ว
เอ่อ ก็ถือว่าเป็น เป็นวาสนาแล้ว แต่ แต่ถ้าสออะได้ก็ ก็ขอบคุณค่ะ ถ้าได้ก็ดีค่ะ แต่เป็นเรื่องของอนาคตค่ะไม่ไม่กล้า
อนาคต
ไม่กล้ารับปาก กลัวว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรับปากไปแล้วจะกดดันตัวเองว่าแบบว่า เออ แบบคนอื่นก็จะมองว่าเนี่ยเธอจะต้องทำ เธอต้องทำ เธอว่าเธอได้คอมมิตเอาไว้ว่าเธอจะส่งอีกกี่ปีนะ สามปี ห้าปี เจ็ดปีอะไรข้างหน้า ฉันดูเธออยู่นะ แล้วเธอไม่ทำนะ ไม่ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวหลอกลวงประชาชนค่ะ ค่ะก็ก็ก็คิดว่าทำไปเรื่อยๆเสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งค่ะไม่กดดันตัวเองใช้ใช้ชีวิตให้มีความสุขคืออ่าทั้งในเรื่องของการแบ่งเวลาการพักผ่อนการรีแลกซ์ชิลๆของเราค่ะอ่าการมีเวลาให้กับครอบครัวที่บ้านค่ะแล้วก็เวลาการทำงานค่ะหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงแบ่งเลยแปด
จังหวะ
แปด แปดค่ะแต่บางทีงานมันเข้าอะค่ะก็ก็เกือบทั้งวันนะคะก็งานเหมือนกันก็ก็ก็แล้วแต่เราบริหารค่ะพี่ต่ายค่ะ
โอเค
ชิลๆไม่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 ต้องไม่ต้องไปเครียดหรือหรืออะไรกับมันมากอะค่ะไม่ไม่กดดันมากแล้วก็พอมันถึงจังหวะเสร็จจังหวะที่มันมัน พร้อมแล้วเราก็ ก็ส่งค่ะแต่ถ้ามันยังไม่เสร็จก็ก็ไปไปเรื่อยๆค่ะไปไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้ากดดันตัวเองเกินไปหรือหรือมองในแง่ของสายตาคนอื่นจะมามองหรือมาคาดหวังอะไรกับเราเราว่าแต่ว่าเราเราอยู่แบบเป็นตัวของเราเองนี่แหละดีที่สุดไม่ต้องมองสายตาใครไม่ต้องแคร์สื่อไม่ต้องแคร์
ก็ส่ง
world อ่ะฉัน happy กับตรงนี้ฉันจะทำฉันก็ทำเออฉันจะช้าก็ก็ช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันก็พอใจในจุดตรงนี้ของฉันแล้วค่ะ
ได้ครบถ้วนเลยวัน
ค่ะ
โอ้คุยมานานดึงเวลาอาจารย์พักผ่อนแล้วเนี่ยขอบคุณนะครับอาจารย์
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ต่ายค่ะ